เงินบาทแข็งขึ้นทุกวัน แต่ทำไมชีวิตคนไทยกลับเหนื่อยขึ้นทุกปี คำถามนี้ไม่มีใครอยากตอบตรงๆ และยิ่งไม่มีใครอยากขุดลึกลงไปดูว่า แรงที่ดันค่าเงินบาทให้แข็งผิดปกติ มันมาจากที่ไหนกันแน่ หลายคนเชื่อว่า เงินบาทแข็งคือสัญญาณของความสำเร็จ เป็นภาพสะท้อนของความเชื่อมั่นจากต่างชาติ แต่ในความเป็นจริง มันอาจเป็นสัญญาณเตือนอันตราย ว่าเศรษฐกิจไทยกำลังถูกบิดเบือน โดยบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้พรม ในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่ฟื้น การส่งออกยังอ่อนแรง การลงทุนภาคเอกชนยังไม่เดิน เงินบาทกลับแข็งสวนทางกับความเป็นจริง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น คอยดึงมันขึ้นมาอย่างฝืนธรรมชาติ และถ้าคุณคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องของการเก็งกำไรในตลาดเงิน หรือการซื้อขายทองคำธรรมดา คุณอาจกำลังมองแค่ปลายเหตุ เพราะเบื้องหลังความต้องการเงินบาทที่พุ่งสูงขึ้นอย่างผิดปกติ อาจไม่ใช่นักลงทุน ไม่ใช่ภาคธุรกิจ แต่คือเงินสกปรกจากทั่วโลก ที่กำลังไหลผ่านประเทศไทย เพื่อเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นทองคำ ทองคำที่ไม่ได้ถูกซื้อเพื่อเก็บมูลค่า แต่ถูกใช้เป็นเครื่องมือฟอกเงิน และเมื่อทองคำกลายเป็นสะพาน เงินบาทก็กลายเป็นเหยื่อ คำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า เงินบาทแข็งหรืออ่อน แต่คือ ใครกำลังใช้เงินบาท และใช้ไปเพื่ออะไร ถ้าเราไม่กล้าหยุดดูความจริงตรงนี้ เศรษฐกิจไทยอาจไม่ได้แค่ชะลอ แต่อาจกำลังเดินถอยหลัง โดยที่เราไม่รู้ตัว เงินบาทแข็งไม่ได้แปลว่าเศรษฐกิจแข็งแรง นี่คือความเข้าใจผิดที่ฝังอยู่ในสังคมไทยมานาน ในทางทฤษฎี ค่าเงินแข็งมักสะท้อนความเชื่อมั่นจากต่างชาติ แต่ในโลกความเป็นจริง ค่าเงินจะต้องแข็งบนพื้นฐานของเศรษฐกิจที่เติบโตจริง การผลิตขยายตัว การลงทุนเพิ่มขึ้น และรายได้ของประชาชนดีขึ้นพร้อมกัน ปัญหาของไทยในเวลานี้คือเงินบาทแข็ง ในขณะที่พื้นฐานเหล่านั้นยังไม่เกิด เศรษฐกิจไทยฟื้นตัวช้า การส่งออกยังเผชิญแรงกดดัน ภาคอุตสาหกรรมไม่ได้กลับมาผลิตเต็มกำลัง การลงทุนภาคเอกชนยังลังเล แต่ค่าเงินบาทกลับแข็งขึ้นราวกับเศรษฐกิจกำลังวิ่งนำหน้าเพื่อนบ้าน ผลกระทบของเงินบาทแข็ง ไม่ได้เกิดกับตัวเลขบนหน้าจอ แต่มันกระแทกตรงไปที่ความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ผู้ส่งออกได้เงินบาทน้อยลง ต้นทุนไม่ได้ลดตาม ธุรกิจขนาดกลางและเล็กเริ่มหายใจลำบาก แรงงานไม่เห็นรายได้เพิ่ม แต่ค่าครองชีพยังสูง ในอดีตไทยเคยอยู่หัวแถวของอาเซียน แต่วันนี้เรากำลังถูกประเทศอื่นแซงไปทีละประเทศ เงินบาทแข็งในจังหวะที่เศรษฐกิจยังไม่พร้อม จึงไม่ใช่รางวัล แต่มันคือภาระ และที่น่ากังวลยิ่งกว่า คือถ้าเรามองเงินบาทแข็งเป็นเรื่องดี เราจะไม่พยายามแก้ปัญหาเชิงโครงสร้าง เราจะนั่งรอ คิดว่าทุกอย่างกำลังไปถูกทาง ทั้งที่ความจริงแล้ว มันอาจเป็นสัญญาณว่า เรากำลังเดินผิดทิศ และถ้าไม่หยุดตั้งคำถามตั้งแต่ตอนนี้ เมื่อถึงวันที่รู้ตัว ต้นทุนที่ต้องจ่าย อาจสูงเกินกว่าที่เศรษฐกิจไทยจะรับไหว เมื่อเงินบาทแข็งผิดปกติ สิ่งแรกที่หลายฝ่ายนึกถึง คือการเก็งกำไร นักลงทุนระยะสั้น เงินร้อน และการเล่นค่าเงินในตลาดโลก ภาพนี้ไม่ใช่เรื่องผิดทั้งหมด แต่เป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง การเก็งกำไรในตลาดเงิน และการซื้อขายทองคำออนไลน์ สามารถสร้างแรงกดดันต่อค่าเงินบาทได้ในระยะสั้น แต่แรงเหล่านี้มักมาเร็ว และไปเร็ว หากไม่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับ ปัญหาคือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเงินบาทในช่วงนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแรงกระเพื่อมชั่วคราว มันเป็นแรงดันต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจจริง เมื่อภาครัฐมองเห็นเงินบาทแข็ง ก็พยายามเข้าไปควบคุมแพลตฟอร์มซื้อขายทองคำ กำหนดเพดานธุรกรรม เพิ่มมาตรการรายงาน หวังจะสกัดแรงเก็งกำไร เป้าหมายอาจจะถูก แต่ทิศทางยังไม่ตรงจุด เพราะราคาทองคำในประเทศ สะท้อนราคาจากตลาดโลกเป็นหลัก ต่อให้ควบคุมการซื้อขายภายในประเทศเข้มแค่ไหน ถ้าต้นเหตุของความต้องการทองคำไม่ได้อยู่ที่นักลงทุนไทย มาตรการเหล่านี้ก็จะกลายเป็นเพียงการแก้ปลายเหตุ ที่สำคัญกว่านั้น คือการโฟกัสแต่เรื่องเก็งกำไร ทำให้เรามองไม่เห็นแรงขับเคลื่อนอีกชุดหนึ่ง ที่ไม่ได้เข้ามาเพื่อทำกำไรในตลาด แต่เข้ามาเพื่อเปลี่ยนสภาพของเงิน เงินที่ไม่สนใจอัตราดอกเบี้ย ไม่สนใจแนวโน้มเศรษฐกิจ และไม่สนใจความเสี่ยงตามกลไกปกติ ถ้าเราไม่แยกให้ออกว่าเงินแบบไหนคือเงินลงทุน และเงินแบบไหนคือเงินผิดกฎหมาย การแก้ปัญหาเงินบาทแข็ง ก็จะวนอยู่กับมาตรการที่ไม่แตะหัวใจของปัญหา และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องขุดลึกลงไปมากกว่านั้น ถ้าเรามองลึกลงไปกว่าการเก็งกำไร สิ่งที่น่ากังวลกว่ามาก คือบทบาทของประเทศไทย ในฐานะทางผ่านของการฟอกเงินข้ามชาติ เงินจำนวนมหาศาลจากทั่วโลก ไม่ได้ไหลเข้ามาในไทยเพราะเชื่อมั่นเศรษฐกิจ แต่มาเพราะระบบการเงินของไทย น่าเชื่อถือพอ ที่จะไม่ถูกตั้งคำถามในขั้นแรก เงินเหล่านี้มาจากยุโรป จากอเมริกา จากญี่ปุ่น และจากอีกหลายประเทศ เป็นเงินที่ปลายทางแท้จริง ไม่สามารถโอนตรงไปยังประเทศสีเทา หรือประเทศที่ถูกจับตาเรื่องอาชญากรรมทางการเงินได้ ดังนั้น ไทยจึงกลายเป็นด่านกลาง เป็นจุดพักเงิน ก่อนที่เงินเหล่านี้จะถูกแปลงสภาพ การแปลงสภาพนั้น ไม่ได้ทำผ่านช่องทางซับซ้อน แต่ใช้สิ่งที่ดูถูกกฎหมายที่สุดอย่างหนึ่ง ทองคำ เงินสกปรกถูกโอนเข้ามาในระบบการเงินไทย จากนั้นถูกใช้ซื้อทองคำในประเทศ ทองคำเหล่านี้ถูกทำให้ดูเหมือนเป็นการค้าปกติ มีเอกสาร มีธุรกรรม มีเส้นทางการส่งออก และปลายทางของทองคำจำนวนไม่น้อย คือประเทศเพื่อนบ้านที่ถูกใช้เป็นฐานของขบวนการสแกมเมอร์ เมื่อทองคำข้ามพรมแดนไปแล้ว เงินที่เคยสกปรก ก็ถูกล้างจนดูสะอาด พร้อมจะถูกนำกลับเข้าสู่ระบบ หรือหมุนไปหลอกเหยื่อรายใหม่ กระบวนการนี้อาจไม่ปรากฏในข่าวรายวัน แต่ผลของมันปรากฏชัดในค่าเงินบาท เพราะทุกครั้งที่เงินเหล่านี้เข้ามา ต้องมีการแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาท ต้องมีการซื้อทองคำ และต้องมีความต้องการเงินบาทเพิ่มขึ้น ไม่ใช่ความต้องการจากการผลิต ไม่ใช่จากการลงทุน แต่จากอาชญากรรม นี่คือเหตุผลที่เงินบาทแข็งขึ้น ในช่วงที่เศรษฐกิจยังไม่พร้อม และนี่คือความจริงที่ถ้าไม่กล้าพูด เราก็จะไม่มีวันแก้ปัญหาได้ตรงจุด ขบวนการสแกมเมอร์ในกัมพูชาไม่ได้ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเอง มันต้องมีประเทศคู่แฝด มีระบบการเงินที่โลกไว้ใจ และประเทศนั้น คือประเทศไทย กัมพูชาในสายตาระบบการเงินโลก ยังเป็นประเทศที่ถูกตั้งคำถาม เงินจากตะวันตก ไม่สามารถโอนเข้าไปได้โดยตรง หากไม่มีเหตุผลทางธุรกิจที่ชัดเจน แต่ประเทศไทยแตกต่าง ระบบธนาคารของไทยเป็นที่ยอมรับ การโอนเงินเข้าออกไม่ถูกเพ่งเล็ง และภาพลักษณ์ของประเทศ ยังถูกมองว่าอยู่ฝั่งเศรษฐกิจปกติ นี่คือเหตุผลที่เงินจากทั่วโลกต้องแวะเข้ามาในไทยก่อน ไทยจึงกลายเป็นเหมือนปลาทองโกที่ต้องอยู่คู่กับปลาทองโกอีกด้านหนึ่ง แยกกันไม่ได้ เมื่อเงินเข้ามาแล้ว มันไม่สามารถโอนไปกัมพูชาแบบตรงๆ ได้ เพราะจะถูกตั้งคำถามทันที ทางออกจึงเป็นการสร้างธุรกรรมบังหน้า การซื้อขายทองคำ การส่งออกทองคำ การอ้างว่าเป็นการค้าปกติ ตราบใดที่ยังไม่มีข้อห้ามชัดเจน ตราบใดที่ยังปล่อยให้ทองคำเคลื่อนข้ามพรมแดนได้ง่าย ขบวนการนี้ก็จะดำเนินต่อไป การบุกคาสิโน การย้ายตึก การจับคนเป็นรอบๆ ไม่เคยจบปัญหา เพราะอาคารย้ายได้ เซิร์ฟเวอร์ย้ายได้ แต่เส้นทางการเงิน ถ้ายังเปิดอยู่ ขบวนการก็จะกลับมาเสมอ รายได้จากสแกมเมอร์ ไม่ใช่รายได้ที่มีเพดาน เหยื่อไม่ใช่คนที่อยากเล่น แต่คือคนที่ถูกหลอก และเมื่อเงินไหลเข้าไม่รู้จบ เงินบาทก็ถูกดันให้แข็ง โดยที่คนไทยไม่เคยได้ประโยชน์ ถ้าไม่ตัดปลาท่องโกออกจากกัน เราจะไม่มีวันตัดวงจรนี้ได้ เมื่อเงินจากต่างประเทศไหลเข้ามาในไทย ไม่ว่าด้วยเหตุผลใด สิ่งแรกที่ต้องเกิดขึ้น คือการแลกเปลี่ยนเป็นเงินบาท ในกรณีของการลงทุน หรือการค้า ความต้องการเงินบาทจะสอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจจริง มีการผลิต มีการจ้างงาน มีรายได้หมุนเวียน แต่ในกรณีของการฟอกเงิน ความต้องการเงินบาทเกิดขึ้นโดยไม่สร้างมูลค่าใด ๆ ให้กับประเทศ เงินดอลลาร์ เงินเยน เงินยูโรถูกแลกเป็นเงินบาท เพียงเพื่อใช้ซื้อทองคำ ทองคำจึงไม่ใช่แค่สินทรัพย์ แต่กลายเป็นเครื่องมือทางการเงิน ที่ใช้แทรกแซงค่าเงินบาทโดยอ้อม ทุกครั้งที่มีการซื้อทองคำจำนวนมาก ความต้องการเงินบาทก็เพิ่มขึ้น เงินบาทจึงแข็งขึ้น โดยไม่เกี่ยวกับความสามารถในการแข่งขันของเศรษฐกิจไทยเลยที่อันตรายคือ กระบวนการนี้ไม่สะท้อนในตัวเลขเศรษฐกิจมหภาคทั่วไป ไม่สะท้อนใน จี ดี พี ไม่สะท้อนในการจ้างงาน แต่สะท้อนชัดเจนในตลาดอัตราแลกเปลี่ยน ค่าเงินบาทจึงถูกบิดเบือน ไม่ใช่โดยนักลงทุนที่มองกำไร แต่โดยเงินที่ต้องการเปลี่ยนสถานะของตัวเอง เมื่อค่าเงินถูกบิดเบือน นโยบายเศรษฐกิจทั้งหมดก็จะถูกวางบนฐานที่ผิด รัฐอาจเข้าใจว่าเศรษฐกิจกำลังได้รับความเชื่อมั่นทั้งที่จริงแล้ว มันกำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือ นี่คือเหตุผลที่การแก้ปัญหาเงินบาทแข็ง ไม่สามารถหยุดอยู่ที่การควบคุมตลาดทองคำหรือการเตือนนักเก็งกำไร ถ้าไม่จัดการกับเส้นทางของเงิน เงินบาทก็จะยังแข็งต่อไป โดยไม่สนจะความเดือดร้อนของเศรษฐกิจจริง เมื่อปัญหาฟอกเงินผ่านทองคำถูกพูดถึง วิธีแก้ที่มักถูกหยิบขึ้นมาก่อน คือการปราบปลายทาง บุกคาสิโน ปิดตึก จับกุมเป็นรอบๆภาพเหล่านี้ดูเด็ดขาด แต่ในความเป็นจริง แทบไม่กระทบแกนกลางของขบวนการ อาคารย้ายได้ เซิร์ฟเวอร์ย้ายได้ คนย้ายได้ สิ่งเดียวที่ย้ายยาก คือเส้นทางการเงิน ตราบใดที่เงินยังสามารถไหลผ่านประเทศไทยได้ ขบวนการก็จะฟื้นตัวได้เสมอ วิธีแก้ที่จบจริง จึงเป็นวิธีที่เจ็บ และต้องตัดให้ขาด หนึ่ง ห้ามส่งออกทองคำจากไทยไปกัมพูชา ไม่ใช่แค่เพิ่มเงื่อนไข แต่ต้องเบรกทั้งระบบ สอง ห้ามการโอนเงินจากไทยไปกัมพูชาทุกประเภท ยกเว้นการชำระค่าสินค้าและหนี้ที่มีหลักฐานชัดเจนก่อนหน้า มาตรการเหล่านี้อาจกระทบธุรกิจบางส่วนในระยะสั้น อาจสร้างแรงต้าน และอาจไม่สวยงามทางการเมือง แต่ถ้าไม่ทำ ต้นทุนระยะยาวจะสูงกว่ามาก การไปวุ่นกับภาษีธุรกิจเฉพาะ การตั้งเพดานซื้อขายทองคำ การเพิ่มเอกสารรายงาน มีแต่จะสร้างความสับสน โดยไม่แตะหัวใจของปัญหา ถ้าจะปิดต้องปิดให้ครบ ถ้าจะหยุดต้องหยุดที่เส้นทางเงิน ไม่เช่นนั้น เงินบาทจะยังถูกดันให้แข็ง โดยอาชญากรรม ไม่ใช่โดยเศรษฐกิจจริง ปัญหาเงินอินบาทแข็ง ไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ มันกำลังเกิดขึ้น พร้อมกับการเปลี่ยนทิศของระบบการเงินโลก สหรัฐกำลังเข้าสู่ช่วงที่ดอกเบี้ยระยะสั้นลดลง แต่ดอกเบี้ยระยะยาวยังสูง เพราะความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ ในขณะเดียวกัน รัฐบาลสหรัฐมีหนี้จำนวนมหาศาลที่กำลังครบกำหนด และต้องต่ออายุหนี้ในปีถัดไป ทางออกที่หลีกเลี่ยงได้ยาก คือการพิมพ์เงิน ไม่ว่าจะเรียกมันว่า คิว อี หรือเรียกชื่ออื่น เมื่อดอลลาร์ถูกอัดฉีดเข้าสู่ระบบ ดอลลาร์จะล้นโลก ค่าเงินดอลลาร์มีแนวโน้มอ่อนค่า และเมื่อระดับน้ำของดอลลาร์ลดลง ค่าเงินของประเทศอื่น ก็จะดูเหมือนแข็งขึ้นโดยอัตโนมัติ ประเทศที่บริหารค่าเงินไม่เป็นจะกลายเป็นเหมือนเกาะ ที่น้ำลดแล้วค้างอยู่สูง ประเทศที่บริหารเป็น จะค่อยๆ ลดระดับลงไปพร้อมกับน้ำในสภาพแวดล้อมแบบนี้ ทุกประเทศต้องเรียนรู้ ว่าจะไม่ปล่อยให้ค่าเงินแข็งโดยไม่จำเป็น เพราะค่าเงินที่แข็งจากปัจจัยภายนอก ไม่ใช่ชัยชนะ แต่เป็นกับดัก และกับดักนี้กำลังจะทดสอบความสามารถในการบริหารเศรษฐกิจของไทยอย่างแท้จริง เมื่อพายุการเงินโลกกำลังมา คำถามไม่ใช่ว่าเงินบาทจะแข็งหรืออ่อน แต่คือไทยจะบริหารมันอย่างไร ทางเลือกแรก คือการปล่อยให้ค่าเงินแข็ง แล้วหวังว่าเศรษฐกิจจะปรับตัวเอง ซึ่งในสภาพความเป็นจริง นั่นคือการปล่อยให้ธุรกิจไทยอ่อนแรงไปทีละน้อย ทางเลือกที่สอง คือการแทรกแซงค่าเงินอย่างเดียว ซื้อดอลลาร์ เพิ่มทุนสำรอง แต่ไม่แก้โครงสร้างเศรษฐกิจ ซึ่งจะสร้างภาระระยะยาว ทางเลือกที่สาม คือการกระตุ้นการลงทุนจริง ให้เกิดการนำเข้าเครื่องจักร ให้เงินหมุนในระบบ ให้เศรษฐกิจขยับไปพร้อมกับค่าเงิน ถ้าไม่เลือก เราจะถูกเลือก และในโลกการเงิน การไม่ตัดสินใจ คือการตัดสินใจที่แพงที่สุด สิ่งที่เกิดขึ้นกับเงินบาทในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องของนักการเงินเท่านั้น มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจไทยกำลังยืนอยู่บนโครงสร้างที่เปราะบาง ถูกดันโดยแรงที่ไม่ควรดัน และถูกบิดเบือน โดยเงินที่ไม่ได้สร้างอนาคตให้ประเทศ บทเรียนสำคัญ คือค่าเงินที่แข็งจากอาชญากรรม อันตรายกว่าค่าเงินที่อ่อนจากเศรษฐกิจจริง ถ้าเราไม่กล้าตัดเส้นทางเงินผิดกฎหมาย ไม่กล้าแก้ที่โครงสร้าง และยังเลือกวิธีง่ายๆ ที่ดูดีระยะสั้น ต้นทุนในอนาคตจะตกอยู่กับทั้งประเทศ คำถามคือ คุณคิดว่าไทยควรยอมเจ็บวันนี้ เพื่อจบปัญหา หรือปล่อยให้มันลุกลาม จนแก้ไม่ทันในวันข้างหน้า และคุณมองเห็นสัญญาณอะไร จากเงินบาทแข็งในชีวิตจริงของคุณบ้าง ร่วมแชร์มุมมองของคุณไว้ในคอมเมนต์ เพราะเสียงจากคนดู คือสิ่งที่ทำให้ประเด็นแบบนี้ไม่ถูกกลบหาย ถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอนี้ช่วยเปิดมุมมอง อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และแชร์ต่อให้คนที่ควรได้ยินเรื่องนี้ เพราะเศรษฐกิจ ไม่ใช่เรื่องของใครคนหนึ่ง แต่มันคือเรื่องของเราทุกคน